คือที่เราทำมาแบบนี้เพื่อที่จะให้เด็กมาฝึกทำการ ก็ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัดคือเรียบร้อยใส่ ปัจจุบันก็ใช้อาหาร มันเป็นตัวอย่างง่ายๆที่ว่า ใช้ใบไม้มาทำกระทงขายในราคาที่ถูกเพราะใบไม้มันร่วง คือมันรั่วพอมันรั่วเราก็หาใบดีๆสองใบปะใช่ครับเปิดที่สองทาง ก็มีหลายโรงเรียนที่สั่งซื้อ ก็ตามป่าชุมชน เดี๋ยวคอนเซ็ปต์เดี๋ยวพอเบียร์จะอธิบายฟังว่า ใบไม้ทำได้เกือบทุกชนิด คือของเราคือในเรื่องการกำจัดขยะครับการบริหารจัดการขยะก็จะมาใช้พวกนี้ครับใช่ ก็คือที่เราทำมาแบบนี้ก็คือเวลาเราไปทำกระทงขาย มันสามารถก็เหมือนนะครับเทคนิคการตัดนะครับหมายความว่าใบไม้เนี่ยครับเราจะตัดใบไม้ ของเราเนี่ยปราศจากสารเคมี 100% นะครับเราจะใช้จากแป้งที่ทำขนมนะครับมาเป็นตัวอัดร้อน ลดปัญหากับ มีครับคือเป็นรูปแบบ40แบบ แล้วแต่ที่เราจะเลือก จะเป็นรูปแฉกรูปดาวรูปหัวใจรูปปลารูปอะไรมีหมดได้ไวง่ายรวดเร็วครับคือถ้าเป็นแบบนี้การขนย้ายก็คือจะเยอะแต่40อะไรนี้ก็จะไวขึ้น จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ใช่ครับเหมือนที่อัดมาให้เนี่ยคือให้เด็กมาลองตัดดูทำที่บ้านก็ได้ครับ มีเครื่องอยู่หลายเครื่อง ให้ไปศึกษาดูที่แล้วพวกกระดาษพวก
แป้งข้าวเหนียว
สามารถทำได้
ค่ะแป้งเปียกแป้ง
กระดาษที่เราทิ้งนะครับรีไซเคิล
อ๋อ
ทุกคนสวัสดีครับก่อน สวัสดี ครับ ครับจากสุรชัยศรีชัยนะครับประธานชมรมผู้สื่อข่าวพะเยานะครับเสื้อสีม่วงนะครับอยู่ด้านหลังครับคุณนุ้ยครับครับนะครับคนกลางมีพี่ดอนนะครับผู้สื่อข่าวไทย PBS นะครับมีทั้งสวท สถานีวิทยุกระจายเสียง ดีเจบีมนะครับแล้วก็มีครับ ขอเชิญครับ ดร.สุวิทย์นะครับจาก ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรม คร่าวๆนะครับ คือ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยานะครับผอ.หน่วยนะครับผอ.เอกชัยศรีภาษาบุ๋มนะครับเป็นพี่สาวของเพื่อนผมคนเชียงคำเหมือนกัน ปรึกษาโต๊ะได้เลย ประกาศนะครับอันนี้ก็มาร่วมกันนะครับจากทีมงานของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเที่ยวนะครับใกล้กับบ่อ12นะครับ บริเวณบ่อ12ก็ขึ้นอยู่ในเขตปกครองขออนุญาตนะครับนำเรียนเรื่องที่มาของโครงการนะครับที่มาของยืนทายข้างหลังแป๊บนึงตอนนั่ง เดี๋ยว กิจกรรมนี้ก็โดยจังหวัดพะเยานะครับจังหวัดพะเยาก็โดยสำนักงานทรัพยากรจังหวัดพะเยา ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดพะเยานะครับ ก็เชือกฟางใช้ได้ไหมเชือกฟาง ไม่ได้เก่งมากเชือกฟาง โฟมได้ไหม โฟมไม่ได้เชือกที่เป็นได้เป็นฝ้าย นะครับ โอเคนะครับเข้าใจไหมครับนะ ทำสวยแต่ไม่ได้รางวัลนะครับแต่ได้เอาไปลอย คุณลุงคุณปู่ประสินนะครับทำให้เป็นตัวอย่างคุณลุงนะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ตกแต่งนะครับอย่างน้อยให้มีธูปมีเทียนนะครับ หลังจากตกแต่งไปลอยน้ำแล้วบึ้ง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 อย่างนี้ผ่านไหมครับ ผ่านไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เชิญครับพี่เบียร์
ครับ สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการจัดกิจกรรมคนของ แล้วก็เดี๋ยวตอนไหนเราจะมาครับ โครงการนี้นะครับก็ ด้วยเนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมที่รณรงค์ให้เกิดการรักโลกนะครับ ก็โดยการเราจะมีการส่งเสริมให้นำใบไม้นะครับมาทำเป็นกระทงนะครับ แล้วก็ตกแต่งแล้วก็ไปลอยเพื่อลดปัญหาด้านการจัดการขยะนะครับ แล้วก็ลดปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากวัสดุที่ใช้ทำกระทงกันนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราก็ได้ วันนี้ก็ได้นำ จานภาชนะ ใบไม้นะครับ มามอบให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาล ของอำเภอเมืองพะเยาเทศบาลเมืองพะเยานะครับ ทั้ง 6 แห่งนะครับ และก็อุทยานการเรียนรู้อีก1แห่งนะครับ รวมทั้งสิ้น 500 ใบนะครับ ซึ่งทั้ง 500 ใบนี้ก็จะให้ทั้ง 7 แห่งได้เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งมาให้คณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาตัดสินการประกวดนะครับ ในวันที่ 14 พฤศจิกายน ณ อุทยานการเรียนรู้ พะเยานะครับ หรือ TK Park นะครับ